สวัสดีครับ กระผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาทิตย์ อัศวสุขี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และผู้ร่วมวิจัย ซึ่งประกอบด้วยคุณทิติพรวัฒนกุล และคุณคณิษฐาปองนาน จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมสีเขียว เพื่อการผลิตสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ จากกรดไขมันในน้ำมันปาล์ม สารลดแรงตึงผิวหรือ Surfactant ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมหลายประเภท เช่น เครื่องสำอาง อาหาร ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด พลาสติก ทำให้กระบวนการผลิตสารลดแรงตึงผิวมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม และก่อให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม สารลดแรงตึงผิวดังกล่าว ย่อยสลายได้ยาก ก่อให้เกิดปัญหาการตกค้างในสิ่งแวดล้อม ดังนั้น สารลดแรงตึงผิวชีวภาพ หรือ ไบโอเซอร์แฟคแตนต์ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กำลังได้รับความสนใจ เนื่องจากมีความเป็นพิษต่ำ และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ โดยปกติการผลิตสารลดแรงตึงผิวชีวภาพ เตรียมได้โดยใช้กระบวนการทางจุลินทรีย์ แต่พบว่ากระบวนการผลิตสารลดแรงตึงผิวชีวภาพ มีค่าใช้จ่ายสูง อีกทั้งยังประสบปัญหาการแยกสารลดแรงตึงผิวชีวภาพให้มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น อีกแนวคิดหนึ่งคือการผลิตสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ หรือ Bio-based Surfactant โดยการผลิตสารลดแรงตึงผิวขึ้นจากสารชีวภาพ ซึ่งประกอบด้วยส่วนที่มีขั้ว เช่น โปรตีน หรือน้ำตาล และส่วนที่ไม่มีขั้วซึ่งเกิดขึ้นจากโมเลกุลของกรดไขมันอิสระ จากการศึกษาพบว่าในกระบวนการกลั่นน้ำมันปาล์มดิบ เพื่อใช้เป็นน้ำมันพืชในการประกอบอาหาร จะให้ของเสียเป็นกรดไขมันปาล์มที่ได้จากการกลั่น Palm Fatty Acid Distillate พี เอฟ เอ ดี ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นกรดไขมันอิสระ เช่น กรดโอเลอิก และกรดปาล์มิติก ดังนั้น ในงานวิจัยนี้จึงสนใจที่จะสร้างนวัตกรรมสีเขียว เพื่อการผลิตสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ จากกรดไขมันในน้ำมันปาล์ม โดยนำกรดไขมันซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว มาทำปฏิกิริยา เอสเทอริฟิเคชัน กับน้ำตาลซึ่งเป็นส่วนที่มีขั้ว จะให้ผลิตภัณฑ์เป็นสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ ที่มีความเป็นพิษต่ำ และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพได้ง่ายกว่า จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ พบว่านิยมใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา อย่างไรก็ตามกระบวนการเร่งปฏิกิริยาโดยใช้เอนไซม์มีค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อเอนไซม์สูง อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาไม่สูงมากนัก และใช้เวลานานในการทำปฏิกิริยา ดังนั้นในงานวิจัยนี้จึงใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดวิวิธภัณฑ์ หรือ Heterogeneous Catalyst ได้แก่เรซินแลกเปลี่ยนไอออน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแยกตัวเร่งปฏิกิริยา โดยตัวเร่งปฏิกิริยาเรซินแลกเปลี่ยนไอออน เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมเคมี และตัวเร่งปฏิกิริยานี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมีจุดเด่นคือ ตัวเร่งปฏิกิริยามีประสิทธิภาพสูงขึ้น และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ สารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพที่ผลิตได้ สามารถปรับเปลี่ยนคุณสมบัติ โดยเปลี่ยนชนิดของน้ำตาลและกรดไขมัน และเมื่อทำการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น พบว่าถ้าคิดกำลังการผลิตสารลดแรงตึงผิวฐานชีวภาพ ประมาณ สามหมื่น กิโลกรัมต่อปี จะมีระยะเวลาคืนทุนประมาณ หก เดือน โดยกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์จากงานวิจัยนี้คือ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและอุตสาหกรรมน้ำตาล ซึ่งแน่นอนเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและอ้อย ก็จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย งานวิจัยนี้จะช่วยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี Economy ซึ่งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยจะช่วยให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากกรดไขมันปาล์มที่ได้จากการกลั่น ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์ม โดย บี ซี จี โมเดลนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม และการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ทำให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนไปพร้อมกัน โดยเปลี่ยนข้อได้เปรียบที่ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพ ให้เป็นความสามารถในการแข่งขันด้วยนวัตกรรม เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่เติบโต แข่งขันได้ในระดับโลก เกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำ ชุมชนเข้มแข็ง มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบคุณครับ